สวัสดีครับทุกท่าน ชแนล T Review นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวเจ้านาฬิกา Alba นะครับ เรามาดูหน้าตามันกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เจ้าตัวนี้ก็ มีชื่อรุ่นว่า Alba AL สี่สองสองเก้า X หนึ่ง นะครับ รายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มาเป็นรุ่น Automatic นะครับ เขามีฟิล์มใสแปะหน้าจอมาให้นะครับ ที่กระจกจะเขียนว่า Automatic ชัดเจนนะครับ เรามาแกะออกแล้วนะครับ ตัวเรือนนะครับ เป็นสแตนเลสสตีลนะครับ สายก็เป็นสแตนเลสสตีล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันชัดๆดีกว่านะครับ ครับ หน้าปัดนี่ก็ จะออก โทนแดงนะครับ เป็นแดงเข้มนะครับ คล้ายๆ คล้ายๆแดงเลือดหมูนะครับ ตรงขอบหน้าปัดนี่ก็ จะเป็นสีแดง สีเดียวกับหน้าปัด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ มีตัวหนังสือสีขาว รุ่นนี้ก็แสดงเวลาแบบสามเข็มนะครับ มีเข็มยาว เข็มสั้น แล้วเข็มวินาที หลักบอกเวลานี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เข็มก็จะเป็นสีขาว การออกแบบนะครับ มันก็จะคล้ายๆ เคสมันจะคล้ายๆพวก SEIKO นะครับ เบบี้ทูน่าครับ จะมีบ่า มีร่องของเคสมาให้ สวยงามและแปลกตาดีมากครับ ตัวกระจกที่ให้มานี่ก็จะเป็นกระจกคริสตัลนะครับ น่าจะเป็น harddeck นะครับ ใสครับ แล้วก็ ไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่ครับ แต่ในตัวหน้าปัดนี่ก็เล่นแสงได้แบบ ยังไงดี เป็นประกายดีครับ วิ้งวิ้งเลยอะ ก็มีเม็ดมะยมอยู่ทางด้านขวาล่างของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็มีช่องแสดงวันที่มาให้นะครับ แล้วก็มีรูบีไบต์มาให้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะสว่างสักแค่ไหน ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นๆก่อนนะครับ อ๋อ รุ่นนี้ก็ มันจะหมุนหน้าปัดได้นะครับ หมุนขอบตัวเรือนนะครับ แต่เป็นการหมุนได้แบบไม่มีล็อกนะครับ หมุนแบบสองทิศทาง ไม่มีเสียงใดๆนะครับ หมุนได้เลย บางคนก็ชอบนะครับ แนวนี้บางคนก็จะไม่ชอบ ถ้าแบบว่าเป็นเน้นแนวแบบดำน้ำจริงจัง หรือว่าต้องการแบบ จับเวลาจริงจังนี่ ถ้ามันหมุนได้สองทิศทางอย่างนี้มันก็จะคลาดเคลื่อนได้นะครับ เกิดมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ย หลักบอกเวลาที่เราจับไว้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปเลย ตรงนี้ก็จะคล้ายๆพวก Seiko Save the Sea นะครับ ก็จะหมุนได้แนวนี้เหมือนกัน ตัวสายที่ให้มานี่ก็เป็นสายสแตนเลสนะครับ ก็ดูเนื้องานดีครับ เรามาแกะพลาสติกออกกันเลย จะได้เห็นเนื้อ ของสแตนเลสชัดๆนะครับ เงางามวิ้งๆเหมือนกันครับ ตัวล็อกเป็นแบบพับสามทบนะครับ กดเพื่อปลดล็อก ตัวล็อกด้านหลังนี่ก็จะมี ตัวปั๊มนะครับว่า Alba อันนี้ก็เป็นแท็ก อ๋อที่แท็กก็จะมีชื่อรุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ กันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ หรือที่เขาเขียนว่าสิบบาร์ที่หน้าปัดนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร เป็นกลไก automatic นะครับรุ่นนี้แต่ว่าไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ขึ้นลานด้วยการ แกว่งของเครื่องนะครับหรือเราจับมันแกว่งเบาๆนะครับ เข็มมันก็จะเดินแล้วครับ การปรับตั้งเวลานะครับ ก็น่าจะเป็นสองจังหวะนะครับ สามารถดึงออกมาได้เลย ไม่มีการหมุนเกลียวล็อกไว้นะครับ หมุนมาเป็นจังหวะแรกนี่ก็จะเป็นการ หมุนขึ้นนี่จะปรับเปลี่ยนวันที่นะครับ หมุนลงนี่ก็จะปรับเปลี่ยนวันในสัปดาห์ ดึงออกมาจนสุดนี่ก็ จะเป็นการปรับตั้งเวลานะครับ ความรู้สึกในการหมุนนี่ก็ ไม่ลื่นนะครับ มันจะออก smooth นิ่มๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เมื่อตั้งเวลาเสร็จแล้วเราก็ กดล็อกด้านกลับเข้าไปครับ เรามาดู ด้านข้างตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เคสมันจะคล้ายๆพวก Seiko Baby Tuna นะครับ ฝาหลังของเครื่องก็เป็นสไตล์ของ Alba ทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกพิสดารนะครับ แต่รุ่นนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่ามันเป็นเครื่องแบบ automatic นะครับ แต่ในสเปคก็ไม่มีบอกมาชัดเจนนะครับว่าใช้เครื่องรุ่นไหน แต่ว่า Alba นี่ก็เป็นบริษัทในเครือเดียวกับ Seiko นะครับ ก็อนุมานได้ว่าน่าจะเป็นเครื่อง Seiko นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดขนาดกันดูนะครับ เฉพาะตัวเครื่องไม่รวมเม็ดมะยมนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะครับ ความหนาของตัวเรือนนี่ก็ อยู่ที่ สิบสามจุดห้า มิลนะครับ ก็ถือว่าไม่หนาไม่ไม่บางนะครับ ก็ กำลังดีครับ ในนาฬิกาแนวสปอร์ตลุยๆนะครับ หูสายนี่ก็ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ถือว่าหาสายเปลี่ยนได้ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขึ้นข้อมือกันดูนะครับ นะครับ ตอนขึ้นข้อมือก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ผมว่ากำลังสวยนะครับ คนข้อมือเล็กก็ใส่ได้ครับ คนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้ครับ แต่เรือนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสายเลยนะครับ หน้าปัดนี้เล่นแสงนี่วิ้งวิ้งดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูเจ้าลูมิไบต์หรือพายน้ำนะครับ ว่าของเจ้าเรือนนี้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับก็ ถือว่า สว่างระดับกลางๆนะครับ เข้าขั้นใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ มีพายน้ำขึ้นในทุกจุดนะครับ เข็มสั้นเข็มยาว เข็มวินาที จะมีขาดไปก็ตรงช่องที่บอกวันที่นะครับ จะไม่มีพายน้ำมาให้ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Alba เรือนนี้ รุ่นนี้ก็มันเป็นรุ่นใหม่นะครับของทาง Alba เห็นเคยทำแนวนี้มาที่เป็นเครื่องออโต้มารุ่นหนึ่งแล้ว แต่รุ่นนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ผมว่ารุ่นนี้นี่น่าสนใจมากกว่ากันเยอะเลย รุ่นนี้นี่ออกมาผมว่าอะไรหลายๆอย่างนี่มันโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา วัสดุตัวเรือน หรือว่าออปชันที่ให้มานะครับ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับเรือนนี้ ครับก็สรุปให้แล้วกันนะครับ มันเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจมากนะครับ ทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตา ออปชันที่ให้มา แล้วก็วัสดุนะครับ ผมว่ามันโอเคครับ อีกทั้งราคานี่ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ สำหรับนาฬิกา ที่เป็นระบบ automatic รูปร่างหน้าตา แล้วก็ลูกเล่นออปชันอย่างนี้นะครับ ครับก็สนใจก็ลองหาดูกันได้นะครับ ราคาก็ประมาณเห็นโปรโมชั่นอยู่ก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองหากันดูนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ